สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แม่เปิดมาด้วยสะโพกก้นดากของแมวตัวนี้ที่อยากเข้า เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย อันเนี้ยกรงแบบเคลื่อนที่ อันนี้ไปยืมของเขามากะว่าจะพาเจ้าเสี่ยวไป๋ไปหาหมอ แต่ว่าตอนไหนอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เดินเข้าไปเองเลยนะเนี่ย สงสัยมีกลิ่นแมวบ้านเขาติดมา แล้วอยากรู้อยากเห็นอยากลองเนาะ โอ้โห คือทุกคน เขาเหมือนทำหน้าที่แม่ได้ดีมากเลย เขาก็เฝ้าเจ้าเสี่ยวไป๋อยู่ข้างล่างเนาะ ไป๋ก็คือมีอาการฉี่ไม่ออก แล้วเขาก็คือเป็นธรรมดาของแมวฉี่ไม่ออก เขาก็จะไปนอนที่ที่มีความชุ่มชื้นเนาะ อันนี้ก็คือไปนอนในป่านู่น ไปหอบมา เพราะว่าลองมาเช็ดจู๋ดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เช็ดจู๋ให้เลย พอคลำดูท้องเขาก็มีแน่นๆนิดนึง แล้วก็เช็ดจู๋ดู แล้วก็เช็คว่าเอ้ย จู๋เขาบวมหรือเปล่า มีอะไรที่มันไปติดไหมเนาะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดสักพักหนึ่ง คือไม่อยากพาแมวไปหาหมอเลย แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็มาโผล่ที่โรงพยาบาล หมอก็คลำๆดูแล้วก็บอกว่าฉี่ไม่ออกน่าจะต้องสวนแน่ เป็นไปตามคาดเห็นไหม พอแมวสลบหมอก็เริ่มทำการสวนฉี่ มันมีจังหวะหนึ่งที่อะไรก็ไม่รู้พุ่งออกมาจากจู๋เขา มันเป็นก้อนอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจว่าเป็นนิ่วหรือว่าเป็นอะไรนะ หมอก็บอกว่าเจ้าก้อนนี่แหละไปอุดตันทำให้เขานั้นฉี่ไม่ออก แต่ถ้าทุกคนเห็นคือฉี่เขาน่ะมีปนเลือดแล้วใช่ไหม นั้นหมอบอกว่าอาการนี้ก็คือเกิดมาอย่างน้อยก็คือ 2 วันแล้ว ก็ทำการสวนจนเสร็จแล้วก็พาเขากลับบ้าน อันนี้คือหมอค่อนข้างทำให้ละเอียดนะ เพราะว่ามันเป็นรอบที่ 2 แล้วไง เราก็พาเขากลับบ้านมา แต่ก็ยังมีอาการมึนยาสลบก็เลยจับขังกรงก่อนเนาะ ก็หมดไปเบาๆ แบบเบากระเป๋าเลยค่ะ 1,000 บาทถ้วน คือพอเขารู้สึกตัวเขาก็จะลงมากินน้ำแบบเยอะมาก แต่ว่าข้าวที่เป็นอาหารเม็ดนี่คือจะไม่แตะเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นขนมเลียแมวซองอะคือกิน แต่ทีเนี้ยก็คือมีปัญหาเลยอย่างหนึ่ง ทีนี้ไม่มีกรงค่ะ ถ้าไม่อยากให้เขาอยู่กรงเล็กเพราะมันจะเกิดความเครียด อยากให้เขาอยู่กรงใหญ่กับเพื่อนๆ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือแมวน่าจะไม่ค่อยชอบกลิ่นตัวเจ้าเสี่ยวไป๋เท่าไหร่ และอ้ายเป็นพี่สาวที่แสนดีมาก ดูสิ เขาก็ยอมให้น้องนอนหนุนตัว และอย่างที่บอกไปเขามีอาการข้างเคียงจากการสวนฉี่นั่นก็คือจะมีฉี่หยดอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยต้องวางผ้าซับฉี่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปื้อนผ้าไง แมวก็จะได้แบบไม่เหนียวเหนอะหนะตัวเท่าไหร่ คือพอหมดเงินแล้วรู้สึกสบายใจแบบแปลกๆ แปลกจนแบบใจหวิวเลย อ่ะ พามาดูอันนี้ฉี่ที่หยดติ่งๆ มันก็จะเป็นสีแดงปนเลือดสักหน่อยเนาะ หลังจากนี้แหละก็คือต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงให้ฉี่หายหยด อ่ะ ลืมบอกไปสิ่งที่เราได้กลับมาจากการไปหาหมอก็คือจะมียาแก้อักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อให้แมวกินเช้าเย็น นี่เราว่าค่าหาหมอสวนทงสวนท่อนี่แพงแล้วใช่ไหม โอ้โห อันนี้คือท่าอะไรเนี่ย นอนละเมอเหรอ ไอ้ค่าตรวจไต ค่าไตคือแพงมากเลยนะ ก็เลยไม่ตรวจและไม่ได้แอดมิท เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เราเลือกที่จะเอากลับมาดูแลเอง แน่นอนแหละว่ามันก็หายช้า เพราะว่าเราไม่ใช่หมอ รอบที่แล้วที่ไป๋เป็นอะ พอมาคำนวณดูดีๆแล้วค่ารักษาน่ะครึ่งหมื่นนะทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาหารสลายนิ่วมีราคาค่อนข้างแพง นี่แหละ นี่คือเป็นตัวที่ทำให้หมดเยอะ และช่วงที่ไป๋ไม่สบายเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่สำคัญมากเลย อย่างรอบที่แล้วก็คือต้องพาแม่ไปผ่าตัดอยู่อุบลใช่ไหม อย่างรอบนี้ก็คือใกล้สงกรานต์ คลินิกหมอ 90% คือปิดนะทุกคน และทีนี้ปัญหาใหญ่ของเจ้าเสี่ยวเอ๋อก็คืออยู่กับลูกไม่ได้สักกะตัว และดูนะ ขู่ฟูฟ่องใส่คนนู้นคนนี้ คือไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้เลย เนี่ยก็ต้องคุยกับแม่ว่าเฮ้ยจะทำไงกับเจ้าเสี่ยวเอ๋อดี จนต้องปล่อย เพราะว่าถ้าเกิดเอาใส่กรงนั้นน่าจะทะลุออกจากกรง เพราะว่าประตูไม่ค่อยดี สามพี่น้องก็เลยได้นอนกรงด้วยกัน ส่วนเจ้าเสี่ยวเอ๋อนั้นก็ออกมานอนข้างนอก แล้วคือวุ่นวายมากเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย เห็นอ้ายพี่สาวที่แสนดีจริงไหม